สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ในช่อง Club Kru นะครับ พร้อมกับการรีวิวปืนเนิร์ฟ วันนี้ผมนำมาเสนอให้ดูทั้งหมด 5 รุ่นนะครับ 5 รุ่น ผมบอกก่อนนะก่อนอื่นผมไม่ได้มาขายของนะครับ ผมชอบส่วนตัวก็เลยซื้อมา แล้วก็อยากจะมานำเสนอเฉยๆว่าปืนเนิร์ฟเป็นยังไงเผื่อผู้ปกครอง อยากซื้อให้เด็กๆเล่นนะครับ ก่อนอื่นจะบอกว่าตัวแรกที่ผมซื้อคือตัวนี้ พอผมซื้อตัวนี้แล้วมันก็เลยมีความรู้สึกว่าซื้อไปแล้วจะเอาไปยิงอะไร ก็เลยต้องอ่ะถ้างั้นก็ซื้อเป้ามันเลยแล้วกันนี่มีเป้า ตัวนี้ 350 บาทครับ มีเป้า แต่ต้องใส่ถ่าน ถ่านจะเป็นรุ่นนี้ แต่บอกไว้ก่อนว่าตัวนี้ไม่ค่อยจะสนับสนุนเท่าไหร่ เพราะว่าเป้าเราไปหาอย่างอื่นทำดีกว่า เพราะว่าถ่านแพงมากครับ นี่ก้อนละ 25 บาท ใช้ทั้งหมด 4 ก้อน แพงมาก บอกไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าตัวแรกตัวนี้อาจจะมีคนมารีวิวแล้วล่ะ แต่ว่าผมก็อยากเอามาให้ดูก่อนว่าเป็นยังไงเผื่อผู้ปกครองสนใจ จะไปหาซื้อ แต่ผมบอกว่าราคาก็น่าจะอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวมาเปิดกล่องแรกก่อน กล่องแรกจะมาพร้อมกับ นี่ครับ เป็น เป้า มีเป้า1อันครับนี่ ผมแอบแกะดูแล้วล่ะ เพื่อจะรู้ว่าถ่านก้อนขนาดแค่ไหนก็ นี่ เป้ามัน ใส่ถ่าน4ก้อน แล้วก็ มีปืนกระบอกนิดเดียว ตอนแรกผมนึกว่ากระบอกใหญ่มาก นิดเดียวครับ ดึง แล้วยิง มีลูกให้3ลูก แต่ที่เห็นมี2ลูกนี่เพราะว่า ผมเอาไปยิงแล้วตกท่อไปอันหนึ่ง แล้วก็มีตัวเป่าลูกบอล ไม่รู้จะเป่าได้จริงไหม แต่บอกก่อนว่าถ้าใช้ตัวนี้เปลืองถ่าน เดี๋ยวมาลองใส่ถ่านดู นี่ตัวแรกเรามาเล่นตัวแรกดูเลย ดูเป้าก่อน ปึ๊บ แกะถ่านกัน ทั้งหมด4ก้อน แพง4ก้อนร้อย ไม่รู้จะใช้ได้กี่วัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บใจเย็นๆครับ มันใช้ได้ไหมล่ะเนี่ย โอเค พอได้อยู่ ได้ ใช่อยู่ อ๋อ ได้ เขาบอกว่าตัวนี้มีตัวปรับนะครับ ตัวนี้ตัวปรับให้ลมออกน้อยออกมาก เดี๋ยวเรามาต่อเลย เดี๋ยวค่อยไป ดูปืนอื่นๆใส่ตรงนี้ครับ เขาไม่ตั้งอย่างนี้ ตอนแรกผมก็นึกว่าให้มันนอน ชุบ ชุบ ให้ดูด้านนี้ ชุบ แต่นี้แล้วกัน ชุบ พอเป็นสไปเดอร์แมนมองไม่ค่อยเห็น ทีนี้ เดี๋ยวลูกบอลมาลองสักลูกก่อน ลูกบอลผมอยู่ไหนเนี่ย โอ้ อ้าวอ้าวอ้าว ลูกบอลหาย ผมไปไหม มีลูกกระสุน ลูกบอลหาย โอ้เจอแล้ว ห่วยหาเฉย ครับ 3 4พอเราใส่เสร็จนะครับ เราก็จะเอาลูกบอลมาวาง ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บมันเป็นเหมือนโฟมครับก้อนเล็กๆก้อนไม่ใหญ่ประมาณ แล้วเราก็จะมา เอานี้ลบไปก่อน ขยับลบไปก่อน ลองทดสอบ เปิด power ก่อน มันไม่ขึ้นครับเราต้องปรับ สูงไปสูงไปสูงไป เอาเลย โอ้ลมลม ลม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  มันก็จะมีลมออกมาครับมันเหมือนพัดลม ลมประมาณนี้ โอ้เสียงเสียงเสียง โอเคประมาณนี้ครับ แล้วก็เราก็จะใส่ มีปืนมีทั้งหมด5ลูก350 บาทมีเป้าแต่บอกไว้ก่อนว่าเปลืองถ่าน นี่4ก้อน100โอเคเดี๋ยวปิดก่อน เดี๋ยวถ่านหมดเดี๋ยวไม่ได้เล่น โอเค นี่เป็นอันแรกครับตัวปืนเดี๋ยวเราค่อยมาลองปืนให้ดู ต่อไป แบบที่2แบบที่2นะครับ ทีละตัวแล้วกันตัวนี้ครับราคาไม่น่าจะเกิน150 บาท มีลูกให้6ลูก ขนาดใหญ่กว่าไอตัวแรกหน่อยนึง แต่ความแรงยังไม่ได้ลองเดี๋ยวเราแกะเลยนี่แล้วก็ลูกกระสุนก็จะเป็นลูกกระสุนแบบ แบบหัวสปริงนะครับเขาเรียกว่าหัวสปริงไอ้ตัวนี้ให้หัวแบบหัวยางมา หัวยางครับก็จะมี ตัวนี้กระบอกนี้น่าจะอยู่ที่100 100เพราะว่า มันใช้แบบชักนะครับ ใช้แบบชักไม่มีที่เก็บกระสุน ตัวนี้ก็ไม่มีที่เก็บกระสุนและ ขนาดจะใกล้เคียงกันแต่นี้ใหญ่กว่านิดนึง ให้ลูกกระสุนมาทั้งหมด6ลูก6ลูกอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเก็บลูกกระสุนที่6ลูก เป็นหัวสปริงครับบอกหัวสปริง นะครับ เป็นยางสปริงเขาบอกว่ามันเด้งแล้วไม่เจ็บ ยิงแล้วไม่เจ็บ จริงไหม เดี๋ยวลอง ตัวนี้ ก่อนอื่นตัวนี้350ผมซื้อมา350มีปืน1กระบอก นะ ยิงให้ดู ใส่ลูกกระสุนเข้าไป แล้วก็ยิง เร่ง ตัวนี้100ดึงก่อนชักก่อนแล้วก็ใส่ ยิง โอเคนะ ต่อไป อันที่สองก็แพงขึ้นมาหน่อย นี่น่าจะ120ใหญ่กว่าเมื่อกี้ ตัดก่อน ตัวนี้ ลักษณะใหญ่กว่า นี่ตัวที่สองแล้วก็เดี๋ยวใส่กระสุน ใส่กระสุนก่อนแล้วก็ดึงก็ได้ตัวนี้ใส่ลึกๆมาก ไม่ดู ตัวนี้ด้วย แล้วก็ยิง นะตัวนี้ตัวที่สอง ตัวที่สามตัวที่สามแล้วตัวที่สามเป็นตัวนี้ตัวนี้ก็แพงขึ้นมาหน่อย เพราะมันมีที่เก็บกระสุนครับเดี๋ยวเก็บตรงไหน มีให้ลูกให้เหมือนเดิมคือ6ลูก นะ ถ้าคลิปนี้คนดูเยอะตรงนี้ครับเก็บลูกกระสุน ผมก็จะไปซื้อกระบอกใหญ่กว่านี้มาให้ดู อันนี้พวกนี้อยู่ราคาไม่เกิน150ครับเก็บนี่เก็บกระสุนใส่ตรงนี้ มันก็เลยแพงกว่านิดนึงแล้วก็ใส่กระสุน มันต้องดูดหน่อยแล้วก็ชัก ชักแล้วก็ยิง ต่อไป ตัวสุดท้ายนี่จะแพงกว่าเพื่อนน่าจะอยู่ที่200มั้ง แพงเพราะอะไรดูนะ มันสามารถถอดออกได้ครับ แล้วตัวนี้เอาไป featuring กับปืนกระบอกใหญ่ได้เดี๋ยวผมจะซื้อกระบอกใหญ่มาทำให้ดูว่ามัน featuring กันยังไงแต่ว่า ตัวนี้เวลายิงก็ยิงเหมือนกัน ชักแล้วนะใส่กระสุน แล้วก็ตัวนี้มีที่เก็บครับตรงข้างล่าง เดี๋ยวขอเก็บกระสุนมาก่อน ขอกระสุนหน่อย ฉีกเลย ผมเป็นพวกไม่สนใจกล่อง นี่ไม่ใช่การรีวิวขายของนะอย่าเข้าใจผิดเป็นการเอามาดูให้ดูเฉยๆว่าปืนมันแรงแค่ไหนครับ ปึ๊บปึ๊บอันนี้ก็มีทั้งหมด6ลูก ขอเก็บซองนี้ไม่น่าเก็บ ตอนนี้ก็ทั้งหมด ปึ๊บ นี่ก็6ลูก ขอใส่ลูกกระสุนลูกนี้แล้วกัน แล้วก็ตรงนี้เก็บกระสุนตรงนี้ครับข้างล่าง2นัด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  เดี๋ยวค่อยมาดูว่ามันแรงแค่ไหนแต่ขอยิงให้ดูก่อน นะครับมันแถมลูกกระสุนหัวสปริงมา6ลูก เก็บ ชักไปแล้วยิง ปั้ม เดี๋ยวนะ ตัวนี้ตัวสุดท้ายละ แล้วมันพิเศษอย่างหนึ่งตัวนี้ทำไมแพง200ถอดแล้วปึ๊บดูนะครับ นี่ใส่กระสุน ชัก มันสามารถยิงได้ครับดูนะ ไม่มีด้ามนะแต่ที่กดข้างบน หมุนแรงกว่าเดิมด้วย นี่เป็น ปืนเนิร์ฟนะครับมันดังมานานแล้วแหละฮิตมานานแล้วแต่ว่าพอดีผมเคยรีวิวปืนฉีดน้ำแล้วคนดูเยอะก็เลยแบบเดี๋ยวมารีวิวปืนเนิร์ฟบ้างดีกว่า นะ รู้สึกว่า มันตรงนี้เก็บข้างหน้า มันน่าสนใจที่มันไม่น่าจะแรงครับไม่แรงไม่เจ็บเพราะมันเป็นหัวสปริงหัวสปริงเนี่ย เป็นฟองน้ำตรงข้างบนก็เป็นหัวยุบได้ ตรงนี้หัวสปริง ทีนี้ พอมีปืนยิงไปยิงมากระสุนหายหมดทำยังไง กระสุนนะครับ มันมีขายนะมันมีขาย ก็นี่ แพ็คหนึ่งผมซื้อมาในราคา50 บาทมีทั้งหมด20 นัด50 บาท นี่มันเป็นหัวแบบหัวจุกยางติดกระจก ยิงแล้วติดกระจกติดพื้นที่มันเรียบๆนะครับ เดี๋ยวยิงให้มันเป็นแบนๆติดนะ ติดปืนอยู่ไหม ไม่อยู่ไม่อยู่พื้นไม่เรียบ เอาเป็นว่ายิงเลย แล้วก็ใส่ นี่แล้วก็ยิง เห็นนะติดเลยติดกล้อง ยิง อยากเล่นแล้วใช่ไหม ถ้าเป็นแบบที่แพงกว่านี้ เดี๋ยวนี้มันมีแบบที่ใส่ถ่านครับ ใส่ถ่าน 2 ก้อน 3 ก้อน 4 ก้อน แล้วแต่ขนาดของปืน แล้วราคาก็จะต่างกันไปเรื่อยๆ ก็แล้วแต่ขนาดความใหญ่ ยิงได้กี่นัด ออโต้กี่นัด แต่นี่ไม่ใช่ออโต้ครับ เป็นระบบชัก ตัวนี้ชักเก็บลูกกระสุนไว้ด้านล่าง แล้วก็ยิง ใส่ ก็ประมาณนี้ครับปืนเนิร์ฟเดี๋ยวเราจะลองเอาเป้าไปไว้ข้างหน้า แล้วลองยิงดู ตรงไหนตรงไหน ไม่ได้ ตรงนี้แล้วกันใกล้หน่อย เดี๋ยวเราจะมาลองยิง ขอเติมเก็บกระสุนก่อน เสียงมันอาจจะเข้ากล้องบ้างนะครับ เดี๋ยวเรายิงสัก 2-3 ลูกแล้วเดี๋ยวค่อยเล่น หมดเลย เดี๋ยวลูกที่2ชักเก็บกระสุนไปไว้ท้าย อันนี้ใกล้ๆเลย ศูนย์ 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 ก็ ผมชอบเล่นแบบนี้มากกว่าใช้ตังค์ด้วย ก็อารมณ์จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวนะขอเดินไปจุดก่อน ถามว่ามันแรงไหมเดี๋ยวเรามาทดสอบเลย อันนี้นะยิงนะ 1 2ไม่ครับธรรมดาไม่มีความรู้สึกเจ็บ นี่เป็นหัวที่เป็น หัวสปริงนะไม่เจ็บ เดี๋ยวลองทดสอบหัว เผื่อผู้ปกครองกลัวครับกลัว ตรงนี้ นี่แรงกว่าเพราะใกล้ ใกล้ปุ๊บนิดหนึ่ง ลองกระบอกนี้ ลูกกระสุนใส่แล้วมันต้องยัดเข้าไปยากๆนะ ตัวนี้ไม่เท่าไหร่ตัวนี้จะแรงกว่า ตัวนี้ แรงได้ ตัวนี้ก็ไม่เท่าไหร่ ก็จะประมาณนี้ครับปืนเนิร์ฟที่ผมนำมาเสนอถ้ามาพร้อมกับอุปกรณ์เป้าก็ลูกเล็กดึง ยิง ถ้าเป็นตัวนี้100ชัก ใส่ลูกยิงจะฟังเสียง ถ้าตัวนี้น่าจะ120เสียงคล้ายๆกับอีกตัวนี้เลยความใหญ่น่าจะเท่าความแรงน่าจะเท่ากัน ตัวนี้ อยู่ที่150ดึง ตัวนี้ พิเศษ อยู่ที่200ถอดได้ แต่มันจะชักยาก ยิง ก็อารมณ์ประมาณนี้ครับปืนเนิร์ฟ ถ้า คิดว่าน่าสนใจอยากดูต่อ อยากจะดูว่าตัวไหนแรงกว่ากันหรือว่าอยากจะดูรุ่นที่มันใหญ่กว่านี้ก็กดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะครับให้กับช่อง Club Kru ด้วยแล้วก็จะไปหาซื้อมาให้ดู มาเล่นให้ดูว่ามันแรงแค่ไหนนะครับปืนเนิร์ฟอย่างนี้เล่นได้ครับเล่นยิงกันได้ โดนไม่เจ็บครับไม่เจ็บผมยิงจะจ่อให้ดู ไม่เจ็บ แต่ว่าถามว่าไกลไหมก็ไกลระดับหนึ่ง ไกลระดับหนึ่ง สำหรับคลิปนี้การนำเสนอปืนเนิร์ฟทั้ง5รุ่น5แบบของผม ก็คงมีเท่านี้หวังว่าทุกท่านคงจะได้ความรู้ดีๆอยากจะไปหามาเล่นบ้างนะครับก็ไปหาซื้อได้นะครับ ราคาก็อย่าไปหาซื้อเกินกับที่ผมบอกแล้วกันนะตัวนี้ก็ประมาณ350มีอุปกรณ์แต่ว่าไม่แนะนำเพราะว่าถ่านแพง4ก้อนร้อยไม่รู้จะใช้ได้กี่วันนะครับแต่ตัวนี้ ก็180ก็ดีครับสามารถเอาไปผสมกับไปรวมร่างกับปืนกระบอกใหญ่ได้เดี๋ยวถ้ามีคนติดตามเยอะคนดูเยอะกดไลค์เยอะผมก็จะไปซื้อกระบอกใหญ่ๆมารีวิวให้ดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ การรีวิวปืนเนิร์ฟก็คงมีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ ถ้ามีคนสนใจเยอะกว่านี้ นะครับ บ๊ายบาย